ค่ะสวัสดีค่ะ ฉันนางลำดวนไสยหงส์จ้าน้องเท่าจ้าหมู่หา
ค่ะ
ตำบลสำโรงอำเภอสำโรงจ้า
ส่วนใหญ่เวลาเราปลูกแล้วเอาไปขายไหนคะแม่
พ่อค้ามารับจ้ะ
พ่อค้ามารับ
จ้ะ
ผลผลิตเฮ้าต่อรอบนี่ประมาณ ได้ประมาณเท่าไหร่คะ
3-4 หมื่นนี่แหละจ้ะ
ต่อรอบการผลิตหนึ่งใช่ไหม ต่อรอบหนึ่งประมาณ3-4 หมื่น
แม่น
พื้นที่บ่ถึงไร่3งานประมาณ 3
บ่แม่นขอทานหนูบ่ต้องการเศษใจเก็บเอาคืนไปคันให้มาพอกำกาบ่แม่นคนดีแต่ก็เลือกอยู่ดอกว่าอย่าสิมาทำท่าคันบ่
ปกติเห็นเขาห่ออันนี้คือบ่ห่อคะ
เศร้าห่อดุลละจ้ะ
เอาบ่แรงงานเนาะเอาตามที่เหลือ
แม่ บ่แบบแม่ค้าเพิ่นว่าบ่ห่อมันก็หน่วยงามเพิ่นว่าน่ะผิวมันจะงามเพิ่นว่า
พันธุ์ใดคะเนี่ย
ซ้อนแดง
สอนแดงประมาณ45มื้อเนาะค่ะได้เก็บ
45มื้อเริ่มหน่วย
ค่ะ
จ้ะ